คือวันนี้เราสองคนจะมาปรับลุค
ถูกต้อง
ต้อนรับ summer ด้วยความเป็น fashionista ของเรา
เออ
เราต้องมาแข่งกันนะรู้ปะ
เฮ้ย summer แสดงว่ามีชุดว่ายน้ำด้วย หมายถึงผมอย่าเล่นมุกกับผงกับผัวอะไรเขาเล่นไปหมดแล้วนะทุก อี พี อ่ะเออไม่เอาไม่เอา save เพื่อนมากดูของผมดิไม่
เละ เละ
save เพื่อนเลย
summer แบบตะโกนเลยอ่ะ
อ้าวก็เขาแบบหุ่นดีมันก็ต้องแบบแหมมันเริ่มต้นเอาแบบที่เรียบร้อยที่สุดก่อนไหม
ไม่มีชุดเรียบร้อยจ้ะ
ไม่มีชุดเรียบร้อยเหรอ
เจด้าไม่มีชุดเรียบร้อย
นี่แล้วแค่นี้พอทุกแค่นี้ปุ๊บแค่นี้แต่แล้ว
ไม่จ้ะ เจด้าต้องเท่านี้
นี่ แหม
แต่เรามี mission ลับค่ะ ใครที่นั่งลงตรง center ตรงนี้เป็นคนแรก คนนั้นชนะใน mission นี้ไปเลย
ถ่ายละครไปตั้งแต่แบบว่าปิด
เดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยคุย
รับชมแบบเต็มอิ่มได้ทาง Facebook และ YouTube Ch เจ็ด HD